นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทไตรสรณคม พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทสวดอิติปิโส อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโน สุคโตโลกวิทู อนุตตโร ปุริสธัมมสารถิสัทธา เทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตโพ วิญญูหีติ สุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ ญายปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริ ปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญักเขตังโลกัสสาติ บทสวดชัยมงคลคาถาหรือพาหุงมหากา พะหุงสหัสสมพินิมมิตสาวุทันตัง ครีเมขรัง อุทิตโคละสเสนมารัง ทานาทิธรรมวิธินาชิตวา มุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเต ชยมังคลานิ มาราติเร กมะพิยุชชิตะสัพพะรันติง โครัมปนาระวะกะมัคคะมะทัตทะยักขัง ขันตีสุทันตะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ นาลาคิลิงคัชวรัง อติมัตตะภูตัง ทาวัคคิจัก กะมะสะนิวะสุธารุนันตัง เมตตัมภูเสกวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลา อุกขิตคักขมติหัตถสุธารุนันตัง ทาวันติโยชนะปะถังคุลิมาลวันตัง อิทธีพิสังคตะมะโนชิตวา มุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ กัตตวานกัตถะมุทลังอิวะคัพพินี ยาจิตจายะ ทุตถวจนัง ชยกาชมัชเชสันเตนะโสมะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายะมติสัจจะกาวาทะเกตุง วาทาพิโรปิตะมะนัง อติอันทะภูตัง ปัญญาปทีปชลิโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทภุชคังวิพุทัง มหิทธิงปุนเตนะเถระภุชเคนะ ทะมาปยันโตอิทธูปเทสวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ ทุคาหะจิตทิภุชเคนะ สุทัตถหัตถังพรัมมัง วิสุทธิชุติมิทธิภกาภิธานัง ญาณาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ เอตาปิ พุทธชยมังคละอัฏฐคาถา โยวาจโนทินะทิเนสลเตมตันที หิตวานะเนกวิวิธานิจุปัฏฐวานิโมกขังสุขังอธิคเมยะนโรสุปัญโย สวดมหาการุณิโก มหาการุณิโกนาโถ หิตายะสัพพะปานินัง ปุเรตวา ปารมีสัพพาปโต สัมโพมุตตมัง เอเตนะ สัจจวัชเชนะโหตุเต ชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามุเลสักยานัง นันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโย โหหิ ชยันสุชยมังคะเล อปะลาชิตะ ปัลลังเล สีเสปทวิโปกคะเล อภิเสเกสัพพะพุทธานัง อัคคัปปัตโตปโมทติสุนัขขันตังสุมังคลัง สุปภาตัง สุหุตทิตัง สุขโน สมุหุตโต จะสุยิฏฐัง พรัมมจาริสุปทักขินัง กายกัมมัง วาจากัมมัง ปทักขินัง ปทักขินัง มโนกัมมัง ปณีทิเต ปทักขินา ปทักขินานิ กัตตวาละพันตัตเถ ปทักขิเน ภวตุสัพพมังคลัง ลักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสนทิภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลัง ลักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลัง ลักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต พระคาถาชินบัญชร ปุณตะกาโม ละเพปุณตัง ธนกาโม ละเพทนัง อัตถิกาเยกายะยายะ เทวานังปิยตังสุตตวา อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง อรหังสุคโต นะโมพุทธายะ ชยาสนาคตาพุทธา เชตวามารัง สวาหนัง จตุสัจจาสพังระสัง เยปิวิงสุ นราสภา ตัณหังกราทโยพุทธา อัฏฐวีสตินายกา สัพเพปตินทิตาไมหัง มัทธเกเตมุนิสรา สีเสปตินทิโตไมหัง พุทโธธัมโมทวิโรจเน สังโฆปตินทิโตไมหัง อุเรสัพพคุณากโร หะทะเยเมอนุรุทโธ สารีปุตโตจะทักขิเน โกณทัญโย ปิฏฐิภาคัสมิง โมคคัลลาโน จวามะเก ทักขิเนสวาเนไมหัง อาสุงอานันทราหุโร กัสสโปจะมหานาโม อุภาสุงวามโสตเก เกสันเตปิตติภาคัสมิง สุริโยวปภังกโร นิสินโนสิริสัมปันโน สุภิโตมุนิปุงคโว กุมารกัสสโปเถโร มเหสีจิตตวาทโก โสไมหัง วัฒเนนิจจัง ปฏิฏฐาสิคุณากโร ปุณโณอังคุริมาโรจะ อุปาลีนันทสีวลี เถราปัญจะอิเมชาตา นะลาเตติละกามะมะ เสสาสีติมหาเถรา วิชิตาชินสาวกา อิเตสีติมหาเถรา ชิตะวันโตชิโนรสา ชรันตาสีระเตเชนะ อังคมังเคสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิ ทักขิเนเมตสุตตกัง ทัชคังปัชโตอาสิ วาเมอังคุลีมาระกัง ขันธโมรปริตตัญจะ อาตานาติยสุตตกัง อากาเสชะทนังอาสิ เสสาปาการสันทิตา ชินานา นาวรสังยุตตา สัตตปาการะลังกตา วาตปิตตาทิสัญชาตา พาหิรัชชตุปัทถวา อเสสาวินยังยันตุ อนันตชินะเตชะสา วสโตเมสกิจเจนัสทา สัมพุทธปัญชเร ชินะปัญชระมัชฌัมหิ วิหรันตังมหีตะเล สทาปะเลนตุมังสัพเพ เตมหาปุริสาสภา อิจเจวมันโตสุคุโตสุรโข ชินานุภาเวนะชิตุปัทถโว ธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวาปาลิโต จรามิชินะปัญชเรติ แผ่เมตตาตนเอง อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข อหังนิทุโขโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ อหังอเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร อหังอัพยาปัชโชโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง สุขีอัตตานังปริหารามิ ขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจ รักษากายวาจาใจให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเทอญ บทแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวร สัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุ นิทุกขาอเวลาอัพยาปัชชา อนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงถึงความสุขปราศจากความทุกข์ ไม่มีเวร ไม่มีภัย ไม่มีความคับแค้นใจ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงเทอญ แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเทอญ บทสวดขอขมากรรม ขออโหสิกรรมให้เจ้ากรรมนายเวร ยายะกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สันจิจจกัมมัง อาสันจิจกัมมัง ขมันตุเม อโหสิกัมมัง ภวันตุเม กรรมใดๆไม่ว่าจะเป็นกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินแก่ผู้ใด ทั้งโดยตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี ในภพชาติใดก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงโปรดยกโทษให้ เป็นอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลย แม้แต่กรรมใดที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน จงดลใจให้เขาเหล่านั้น กลับมีเมตตาจิตคิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้าพร้อมทั้งครอบครัว ตลอดจนวงศาคณาญาติ ผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า พ้นจากความทุกข์ยาก ลำบากเข็ญใจ ความทุกข์อย่าได้ใกล้ ความเจ็บอย่าได้มี ขอให้มีความสุขสวัสดีมีชัย เสนียดจันไร และอุปสรรคอันตรายต่างๆทั้งหลายจงเสื่อมสิ้นหายไป นึกคิดสิ่งใดสมปรารถนา ที่เป็นไปได้โดยชอบ ประกอบด้วยธรรมแล้ว ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จด้วยเถิด คาถามหาจักรพรรดิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธันมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะธาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทูระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พมมาจะมหาเทวา สัพเพยักขา ปรายันติ พมมาจะมหาเทวา อภิลาภา ภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภ ภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติฉามิ เพ็งเพ็ง พาพา หาหา ลือลือ คาถาปลดหนี้หลวงปู่ทวด นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ทาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีศีลมีทรัพย์ด้วยนะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา ยะธาพุทโมนะ สีวลีมหาเถรัง วันทามิหัง สีวลีมหาเถรัง วันทามิหัง สีวลีมหาเถรัง วันทามิหัง มหาสีวลีเถโร มหาลาโภ โหติ มหาสีวลีเถโร ลาภัง เมเทถะ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม คาถาเสริมดวงโชคลาภ มะอะอุ สิวัง อุจุตตัง พระอรหังจุติโลกัง อิทังยะทิระสังฆังจุติจุติ คาถาเรียกเงินหลวงปู่ศิลา พุทโธอิติปิโสภควา พุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอรหัง อิติปิโสภควาสัมมาสัมพุทโธ เอเตนะอัจเจนะ อธิธามิ คาถาหลวงพ่ออุตตมะวัดวังวิเวการาม จังหวัดกาญจนบุรี ปิยังมะมะ อุตตโม มหาลาโภ นะโมพุทธายะ
โอมมหาลาโภโชคะวันตัง เอหิจงมา ธนะปาตัง มากมา ยังอัคโต ปารติโย วันทิตวานะมามิหัง
นิจจังกาลังปิยัง โหติเทวตาปิ นิปัตเตยัง มหาเตชัง พาเลเนเน เตเช ชยตุ ชยมังคลัง